มาทำขนมอร่อยๆกันดีกว่าครับ ด้วยเมนูนี้เลย กล้วยหอมทอดกรอบ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยสุดๆไปเลยครับ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างด้วยนะครับ อือหือ กรอบอร่อย หอมมากๆเลย ไม่ไหวแล้ว รีบไปทำกันดีกว่าครับ ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ใช้ส้อมตีก่อนเลย จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ตีให้เข้ากัน ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ จนข้นๆเหนียวๆแบบนี้ ผมก็จะใช้ขนมเล บดให้ละเอียด เพื่อที่จะนำกล้วยของเราเนี่ยมาคลุกแล้วนำไปทอด โอ้โห จะได้กรอบๆอร่อยเลยครับ นี่ไง ละเอียดประมาณนี้เลย จากนั้นก็ใช้กล้วยหอมหนึ่งลูกครับ ปอกเปลือกออก แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย จิ้มเป็นชิ้นๆแบบนี้ นี่ครับ ระยะห่างประมาณนี้เลย จิ้มลงไป แล้วก็ใช้มีดนะครับ ตัดแบ่งตามร่องระหว่างไม้จิ้มฟันเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณชิ้นพอดีคำเลย นี่ไงครับ อื้อหือ พอดีคำ แล้วก็นำไปชุบไข่ ชุบให้ทั่วเลย นี่ไงครับได้แล้ว จากนั้นก็นำไปคลุกในขนมเล อือหือ ใช้แทนเกล็ดขนมปังได้เลยนะครับ คลุกทุกอันเลยก็จะได้แล้ว นี่ไงครับ น่ากินไหม นำไปทอดกันครับ เทน้ำมันลงไปใช้ไฟอ่อน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ก็นำกล้วยลงไปได้เลยครับ นี่ไง ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆทอด ค่อยๆกลับนะครับ สีก็จะ อื้อหือ ค่อยๆเหลืองสวยแบบนี้ อื้อหือ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ค่อยๆกลับ นี่ไง โอ้โห สีเหลืองสวยได้ที่แล้ว ก็ตักใส่ตะแกรงได้เลยครับ พักให้สะเด็ดน้ำมัน ตอนหยิบขึ้นมานะครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆ จากนั้นก็นำมาวางเรียงในจานได้เลยครับ โอ้โห น่ากินไหม อื้อหือ สีเหลืองสวยจริงๆเลย กินคู่กับเลนะครับ นำไปวางเพิ่ม แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งครับ โอ้โห เพิ่มความอร่อยน่ากินขึ้นไปอีก นี่ไงครับ เรียบร้อยแล้ว มาชิมกัน ง่ำ อื้อหือ อร่อยมากๆ กรอบหอมกล้วยหอมมากๆเลยครับ โอ้โห อีกคำหนึ่ง อื้อหือ กรอบดีจริงๆ ต้องทำแล้วครับ เป็นขนมทานเล่นที่อร่อยมาก